สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ยัง เลาะสวนยามเช้าคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มาดูข้าวโพดถอดยอดอุ้ยไก่เพิ่นก็คันอกอีอกโอกอยู่ เอาเพิ่นมาหากินอยู่พี่ โอ้ยสองตัวเพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนอ๋อพี่น้องบ่เห็นหรอกนะจ๊ะเนาะ ฟังแต่เสียงขันเอาก็ โอ้ไก่ผู้สองตัว ย่างหลอดป่าข้าวโพดคืองามคักแต่พี่น้องเนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าข้าวโพดเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งไปนำกันอยู่นี่ก่อนจ้ะนี่ เห็นไหม หลายแห้งหลายแห้ง เยอะแยะเลย คุณ เสียงอันนั้นไก่มันขันขนาดแจ้งมันก็ขันโอกอีโอกโอกอยู่เนาะจ้ะเนาะโอ้ยหลายแนมไปทางไหนมีแต่ป่าข้าวโพดพี่น้องสะออน สะออนน้ำผู้เพิ่นปลูกได้มึงแน่ติละข้าวโพดบุ้ย พี่น้องเอ้ยเพื่อนๆเพิ่น มีตั้งแต่ฝักใหญ่ๆกันเนี่ย บุ้ย เพิ่นสิได้อันนี้แล้วนี่ป่าข้าวโพดเพิ่น ก็งามคักแท้ ปลูกก็ได้ระยะ อันนั้น พอดีแห้งวะ น้ำเพิ่น อุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ น้ำเพิ่นว่า น้ำออกหลาย มันเปียกไปทั่วหมดนี่ โอ้ยมีแต่ฟักใหญ่ๆสะออนแห้งพี่น้องโอ้ยกำลังอันนั้น ออกฝัก ข้าวโพดนี่มันกับคันเขาไปในไหนกับมันอาจสิขายเนาะจ้ะเนาะเพราะมันใบมันหยา โอ้ยสะออนทั้งไหนมีแต่ฝักใหญ่ๆพี่น้องเพื่อนนะ มันไงเด้นะ เริ่มถอกแล้วเริ่มถอกแล้ว อุดมสมบูรณ์แห้งวะ โอ้ยเพิ่นสิได้อัน ราคาดีได้นี่ โอ้โอ้โอ้ตายตายอุดมสมบูรณ์มากๆเลย หลายเลยจ้ะเด้อ มันสูงเนาะจ้ะเนาะแนมสุด อันนั้น บ่บ่บ่ทั่วบ่อันนี้เลย อ่ะต้องยกขึ้นสูงๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะมันกว้างแห้งเลยพี่น้องเพื่อนๆนี่ ป่าข้าวโพด แต่ว่าข้าวโพดถอดยอด ได้ทั้งข้าวโพด ถอดยอดขายเมล็ดแล้วก็ได้ส่วนต่างอีกโอ้ยสะออนสะออนแต่ละไร่นี่ แต่ละสวนนี่ผู้ลางคนก็น้ำบ่มีเนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนก็น้ำเยอะแยะเลย ข้าวโพดก็มีแต่ฟักงามๆนี่คือจังสีติล่ะนี่ สะออนเพิ่นข้าวโพดเพิ่นคือฟักงามคักแท้นะ ออกดอกแล้ว โอ้ออกดอกพุ่นนะออกฟักมีแต่ฟักใหญ่ๆพี่น้อง ต้นละสองฟักก็มี โอ้ คักแฮงคักแฮงต้นน้อยๆเตี้ยๆก็เป็นฝักเด้อจ้าเด้อเด้อ จั่งแม่นเพิ่นอยากให้ ได้ ออกฝักก็ถึงฤดูกาลเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เอาให้พี่น้องได้เห็นภาพ บรรยากาศซ้ำนี้เนาะจ้าเนาะ พู้น ให้เบิ่งข้าวโพดนะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ